ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่บูธ I&V BIO นะครับ ตอนนี้กิจกรรมที่น่าสนใจของเรามาถึงแล้วครับ ชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อจันทิดามงคลพันธ์นะคะ จากบริษัท I&V BIO จำกัด ในตำแหน่งผู้จัดการฝ่ายขายและการตลาดในประเทศไทยนะคะ
วันนี้ออกบูธเนี่ยนำสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาแสดงโชว์บ้างครับ
ค่ะ ตอนนี้ในในบริษัทของเรามีสินค้ามากมายเลยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอาหารนะคะ จะเป็นอาหารทั้งอาหารสดมีชีวิตนะคะ หรือเราจะเรียกว่าอาร์ทิเมียนะคะ แล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งจะเป็นอาหารกระป๋องอาหารแห้งนะคะ ที่ที่จะอยู่ในโปรแกรมของอ่าการใช้งานในการเพาะลูกกุ้งทะเลค่ะ ใช่ค่ะ
ผลิตภัณฑ์ที่เรานำมาจุดเด่นของเราจริงๆนี่คือยังไงฮะ
คือต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเริ่มเริ่มแรกเลยเนี่ยแนวคิดของบริษัท I&V นะคะ คือเราจะผลิตอาร์ทิเมียพร้อมใช้นะคะคำว่าพร้อมใช้เนี่ยก็คือไม่ต้องเอาไปเพาะไม่ต้องมีขั้นตอนใดๆ ไม่ต้องมีกระบวนการใด ๆ แล้วนะคะ คืออันนี้ตักจากถาดลงสู่บ่อลูกค้าได้เลยนะคะ อันดับแรกในสินค้าที่เราจะจะแนะนำก็คือเป็นอาร์ทิเมียสดพร้อมใช้มีทั้งหมดสามผลิตภัณฑ์นะคะ
ตัวไหนบ้างนะผมดูให้
ตัวแรกเลย ตัวแรกเลยก็จะเป็นอ่า อันนี้เราจะเรียกว่าอ่าอินซาวันนะคะ อินซาวันเนี่ยจะเป็นอาร์ทิเมียแรกฟัก จะเป็นอาร์ทิเมียแรกฟักเพาะ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันเนี้ยจะเหมาะสำหรับลูกกุ้งในระยะวัยอ่อน
อ่า ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ จะเหมาะสำหรับลูกกุ้งในระยะซูเอียจนถึง พี แอล พี แอล แรกๆ ไม่ว่าจะเป็น พี แอล สอง หรือ พี แอล ห้า นะคะค่ะ
ครับผม อ่าตัวถัดมาเลยฮะ
ตัวที่สองนะคะ จะเป็นตัวอาร์ทิเมียที่เราเรียกว่า enrichment ทำไมถึง enrichment เนื่องจากว่าเรามีการเสริมสารอาหารที่มีคุณค่าทางอาหารที่เหมาะสำหรับลูกกุ้งลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสาหร่ายสไปรูไลนาซิลิเนียมยีสต์เพื่อเพิ่มภูมิคุ้มกันในลูกกุ้ง แล้วก็วิตามินซีค่ะ แล้วเราก็ใช้ตัวสารสกัดสมุนไพรเนี่ยในการเคลือบเราไม่ได้ใช้ตัวสารเคมีที่ก่อโรคในลูกกุ้งเลยนะคะ
เพื่อหลีกเลี่ยงการทำให้กุ้งเกิดโรคถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้จะเหมาะสำหรับลูกกุ้งระยะ พี สอง จนถึงขาย
อ๋อ
อ่าหรือสำหรับเกษตรกรบ่อดินต้องการที่จะบูสต์ลูกกุ้ง อย่างเช่นเพิ่มอัตรารอดในบ่อ
ครับ
ตัวนี้ก็สามารถที่จะลงไปพร้อมกับลูกกุ้งตอนที่ลูกกุ้งลงมา
ครับ
ในในบ่อได้เลยค่ะ
อ่า
แล้วก็
ถัดมาครับถัดมา
อาร์ทิเมียตัวสุดท้ายนะคะอาร์ทิเมียจะเป็นตัวนี้จะเป็นอ่าเป็นอาร์ทิเมียไม่มีชีวิตนะคะ
อ้าวเหรอครับ
อันนี้ จะเป็นอาร์ทิเมียฟอกเปลือกนะคะ อ่าเราชื่อว่าตัว Embryo อันนี้จะใช้ระหว่างกุ้งระยะ พี แปด จนถึงขายแล้วก็ใช้ระหว่างการขนส่งในลูกกุ้งเพื่อป้องกัน
อ่า
การเครียดของลูกกุ้งที่จะกินกันเองอ่าแล้วข้อดีของตัวนี้ก็คือไม่ทำให้น้ำเสีย
ใช่ครับ ภาวะการเครียด
สามารถที่จะใส่ไปในถังเพาะในในถังขนส่งลูกกุ้งได้เลย
ครับผม
ค่ะใช่ค่ะ
ว้าว
อาร์ทีเมียทั้งสามตัวของเรานะคะในผลิตภัณฑ์ก็คือปลอดเชื้อสะดวกใช้ปลอดเชื้อใช้ง่ายแล้วภายในบริษัทเราก็มีการตรวจสอบคุณภาพสินค้าหรือว่า คิว ซี เนี่ยทุกวันก่อนส่งมอบให้ลูกค้าใน
ทุกวัน
สามร้อยหกสิบห้า วันเนี่ยเราสามารถส่งมอบให้กับลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยไม่มีวันหยุดค่ะ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
ตอนนี้ตอนนี้กลุ่มเป้าหมายเราทั่วประเทศ
ทั่วประเทศใช่ค่ะหลักๆเลยก็จะอยู่ที่อย่างเช่นในเขตฉะเชิงเทราเนี่ยก็จะเป็นฉะเชิงเทราชลบุรีแล้วก็ระยองจันตราดนะคะแล้วในในส่วนของภาคภาคกลางกับภาคใต้ทุกที่ที่มีการเพาะอ่ามีการเพาะลูกกุ้งนะคะไม่ว่าจะเป็นบ่อเพาะหรือว่าบ่อดินก็สามารถที่จะสั่งอาร์ทีเมียเราไปใช้ได้เลย
แล้วใช่ไหมครับ ว้าว
ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งนอกจากอาร์ทีเมียสดที่เราส่งมอบให้กับลูกค้าแล้วใช่ไหมคะก็จะมีอาหารอาหารเนี่ยจะเป็นอาหารสำหรับลูกกุ้งวัยอ่อนนะคะก็จะมีตั้งแต่ระยะซูเอียเช่นเดียวกันอาหารซูเอียมีโปรตีนอยู่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะในช่วงไมซีดก็มีโปรตีนตั้งแต่ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันส่วนเบอร์หนึ่งร้อยห้าสิบมีโปรตีนถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะอันเนี้ยใช้ได้แต่ลูกกุ้งระยะ พี หนึ่ง จนถึง พี ห้า นะคะแล้วก็ตัวเกือบสุดท้ายก็จะใช้ในระยะ พี หก ถึง พี สิบ สุดท้ายแล้วก็จะเป็น พี สิบเอ็ด ถึง พี ยี่สิบ นะคะค่ะก็ถือว่าเรา
นี่ก็ cover เลยทุกช่วง
ครอบคลุม ทุกช่วงอาหาร
แต่เน้น
ที่ลูกกุ้งต้องการ
เราก็เน้นปลอดภัยไม่มีเจือปน
ใช่ค่ะเน้นปลอดภัยไม่มีเจือปนแล้วก็มีตรวจตรวจสอบ
อ๋อ
ในทุกแบกล็อตของสินค้าค่ะ
โอเค งั้นโอเคครับสุดท้ายแล้วครับฝากช่องทางการติดตามแล้วก็ติดต่อแล้วก็พร้อมเบอร์โทรหน่อยครับเผื่อเกษตรกรท่านไหนสนใจครับ
ค่ะถ้าใครสนใจนะคะติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า ห้า ห้า เจ็ด แปด แปด นะคะชื่อจูนนะคะติดต่อมาได้เลยเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรแล้วก็เบอร์ไลน์นะคะ
อ๋อพี่จูนครับขอบคุณมากเลยครับสำหรับบูธกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ ยินดีค่ะยินดีค่ะขอบคุณค่ะ